โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูออเดอร์ที่ SL ไปนะครับสำหรับคู่ EUR CAD เนี่ยเราผิดพลาดตรงไหนบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ อันดับแรกเลยเนี่ย จากที่ผมดูเนาะ มันเหมือนเป็นความคิดไปเองแล้วก็ bias ไปเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนโครงสร้าง H4 เนี่ยมันมีการ ทำอะไรกันเกิดขึ้น อันดับแรกเนี่ยก็มีการ CHoCH ปกติใช่ไหมครับ ระบบเราก็ CHoCH ใช่ไหมแล้วเราก็รอราคา retest กลับขึ้นไปหา break block ใช่ไหมครับ ซึ่ง break block ตรงนี้ก็เป็น break block ที่โอเคเนาะ เป็น break block ที่โอเค เพราะว่ามีเป็น imbalance อยู่ 2 แท่งเห็นไหมครับ แล้ว order block order block ก็โอเคเนาะ order block ก็โอเค ก็เห็นไหมเป็น drop base drop แท่งเบ้อเร่อเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ของ H4 เนาะ แล้วก็มีอะไร liquidity เป็นแนวต้าน เพื่อที่จะรอทะลุเนาะ ส่วนตรงเนี้ยมันก็ ถือว่าสวยไหม มันก็สวยเนาะ แต่ ในจังหวะที่ผมกำลังวิเคราะห์นะตอนนั้นเนี่ย ผมตังหงิดตังหงิดใจกับไอ้ตรงเนี้ยมากเลย มันดูแบบขัดตาไงไม่รู้อะโครงสร้างมันดูขัดตา มันดูไม่เป็นรูปอย่างเงี้ย มันเป็นแบบ ไปอย่างงี้ใช่ไหม มันเหมือนเป็นความคิดไปเองว่าระบบเราเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมาแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ได้เทรดเลยประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งเนาะ เพื่อที่จะรอ setup แล้วเหมือนแบบจิตใจมันอยากจะหาอยากจะอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลย พยายามหา แล้วก็เหมือนแบบว่า คิดไปเองมากกว่า ประมาณนั้น โอเค ข้อผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อราคาเนี่ยขึ้นไปปุ๊บ ราคาเนี่ย ผมเนี่ยเข้าไปในยืนยัน confirm ในการเข้าเทรดเลย โดยที่ไม่รอว่า middle time frame จะออกอาการยังไงบ้าง หรือ low time frame กระโดดไปดู low time frame เลย ทุกคนเข้าใจไหม ปกติเนี่ยจะดู middle time frame อาการของ middle time frame เช่น H1 M30 M15 อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันทำทรงยังไงใช่ไหม มันขึ้นไปเนี่ยเห็นปะ ผมก็ตีนะครับว่ามันมี demand ของ H1 อยู่ตรงนี้ เมื่อราคาขึ้นไปเนี่ย ซึ่งราคามันก็ ติด demand ตรงนี้จริงๆด้วย เดี๋ยวไปดู H1 ตอนที่ผมเข้าออเดอร์เนี่ย ผมเข้าโดยใช้ประมาณ M3 เนาะ M3 มาดูกัน M3 มีอะไร M3 เนี่ยเห็นไหมราคามันทำทรงสวยมากเลยเห็นไหมครับ ราคามันทำทรงสวยมากคือ CHoCH ใช่ไหม แล้วก็กลับไปretest แล้วก็BOS ลงมาใช่ไหมครับ ตรงนี้ทำเป็นอะไร liquidity สวยงาม ตรงนี้สวยงาม ภาพนี้คือสวยสวยมากเลย แล้วก็ตรงนี้มีอะไร break block เหมือนเดิม ตรงนี้เป็น break block ใช่ไหมครับ break block ตรงนี้ order block ใช่ไหม imbalance สวยๆเลย ก็ตีกรอบไป ราคาก็ได้ทะลุขึ้นมาจริง แล้วผมก็รอแท่ง price action confirm ก็คือแท่งนี้เห็นไหมครับ มันเป็นแท่ง engulf ใช่ไหม เนี่ย engulf กัน พอจบแท่งนี้ก็กดเลย กดมือปึ้ง ราคาก็ได้ลงมาจริงๆ แต่อาการเนี่ยไม่ได้ดูจอใช่ไหมฮะ จริงๆเนี่ย ถ้าเราตังหงิดใจตั้งแต่แรกแล้วว่า H1 เนี่ยมันมีdemand ที่รับราคาตรงนี้อยู่เนี่ย แต่เราก็bias ว่ามันจะทะลุใช่ไหม แต่เราก็ไม่เชื่อใจตัวเองอีก เหมือนเราคิดไปเองว่ามันจะลงใช่ไหมครับ อันนี้คือ หนึ่งอย่างที่ทุกคนต้อง สังเกตตัวเองเนาะ แล้วก็จดบันทึกอารมณ์นะตอนที่เราเทรดว่าเราคิดยังไงอะไรยังไงเนาะ จดลงไปด้วย ซึ่งราคามันก็ลงมา ตอนนี้ก็บวกแล้วนะฮะ บวกแล้วตื่นเช้ามาอีกทีก็แหกไปเลย ทะลุไปเลย จริงๆเราต้องมา ถ้าเราพะวงตังหงิดใจไอ้demand ตรงนี้เราต้องมานั่งดูอาการมันว่ามันทำอะไรกับเกี่ยวกับตรงนี้บ้าง เห็นไหมว่าแท่งนี้มันบ่งบอกแล้วนะ มันบ่งบอกแล้วว่ามันกำลัง จะไม่ผ่านหรือจะผ่านแต่เห็นไหมว่าไส้เทียนเนี่ยมันมีการ reject ประมาณนั้น ก็มันก็ได้ทะลุขึ้นไปอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดนะครับของผมเองเนาะก็ทุกคนก็ลองเอาไปลองเปรียบเทียบกับตัวเองดูว่าเคยมีความผิดพลาดแบบนี้ไหมแล้วเราได้จดบันทึก ไว้หรือเปล่า เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมจดบันทึกประมาณไหนเนาะ ผมจดส่วนใหญ่ผมจะจดในแอป Good Note เนาะแล้วก็ จะแคปราคาแคปกราฟแล้วก็เหตุผลแล้วก็อารมณ์อะไรประมาณนี้ไว้ นี่ประมาณนี้เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ คอมเมนต์สอบถามอะไรได้ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับ เทคนิคนะ เทคนิคของผมนะ ไม่ใช่แบบไปเอาอันอื่นมาแล้วมาถามผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะบางอัน ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม